อ่ะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะฮะ ก็ มีคนขอมาว่าขอให้ทำเขตศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะ แต่ว่า <coughs> ก็ได้แหละนะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเขตศักดิ์สิทธิ์นะ ว่า แต่ละอันต่างกันยังไงนะ และมีอันไหนที่ผมแนะนำให้ทำไหมซึ่งส่วนตัวผมก็ยังไม่ทำเพราะตัวผมก็ไม่ได้ว่างมานั่งทำอะไรหมดขนาดนั้นนะ โอเค เอออันเนี้ย เราจะเป็นต้องลงเป็นเลเดซี่ แล้วก็ลีน่า จิน แล้วก็แคตตี้ แล้วก็ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ ไอ้หนูเนี่ย
เฮ้ย
โคโค่นะ
อย่าซ่อนอยู่ในรูหนูสิ
เวลาลงไปเนี่ย อัศวินทั่วไปเนี่ย เราจะได้รับอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะเขียนเลยว่ามัน แต่ละอันเนี่ย มันให้กลุ่มไหน นะฮะ ก็ลองมาดูดูนะ แต่ที่ผมแนะนำให้คือให้ทำนะ ไม่ใช่แถวนี้แน่นอนนะ <coughs> ที่แนะนำ หน้านี้มีไหมวะ เพราะตรงหน้านี้มันเป็นแค่อัศวินทั่วไปอะ Dark Knight โอเค หน้านี้ยังไม่มีเนาะ ไอที่เจาะจงเฉพาะกลุ่มเนี่ย ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้รีบทำนะ อ่า อันที่ผมจะแนะนำให้ทำคือ เป็น อันนี้มันเป็นประมาณแบบเนี้ย คืออัศวินทุกตัวเลย อัศวินทั้งหมดเนี่ยได้คลิอะไรอย่างเงี้ย อันแบบนี้จะแนะนำให้ทำนะ คลิเนี่ยค่อนข้างมีผลใน arena ค่อนข้างเยอะ การที่จะจุดคิดจุดอ่อนได้เยอะเนี่ย ค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดและไม่ติดบล็อกนะ อ่า ถ้าเกิดจะให้เรียงนะ คือผมจะให้ แนะแนะนำทำอันที่แบบ เป็นอัศวินทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วไอ้พวกแยกกลุ่มแล้วค่อยมาไล่ทำทีหลังเนาะ โอเคฮะ แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นของเอ่อกิจกรรมเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้เป็นโบนัสของเอ่อทั้งหมดเหมือนกัน จริงตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำนะตอนนี้ <coughs> แต่เราว่างๆเข้ามานั่งทำก็ได้ฮะ มันมันยังไม่ใช้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันให้มามันก็ยังไม่เยอะอะไรนะ แต่มีไว้ก็ดีฮะ เพราะว่า มันช่วยได้เยอะจริงๆฮะ สำหรับเขตศักดิ์สิทธิ์มันก็ประมาณนี้แหละอ่ะผมแนะนำทำอันที่มันได้ buff อัศวินทั้งหมดก่อน ไล่พวกแยกกลุ่มที่มันให้ buff แยกกลุ่มค่อยมาไล่ทำก็ได้ฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเขตศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ